อุ้ยเอ้าพลาด โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
You must pay dearly.
ได้ไหม สวยครับ ได้ละหนึ่ง
An ally has been defeated.
โอ้ใจเย็นครับ ใจเย็นวัยรุ่น อุ้ย เฮ้ย
An enemy has been defeated.
ปิดแบบหล่อเท่ปิดแบบหล่อเท่ ปาดาบแบบหล่อเท่ ปามา ได้อีกหนึ่งคิว ได้ไหม โอเคอุ้ย เชียสุดยอด อุ้ยโหเราก็สไลด์ไปหาเขาตาย อ่าฮะ
To bleed.
Double kill.
อุ้ย ดุจัด
I'm just getting started.
ไปครับรีบไปเติมเลน ไม่น่ารอด
An ally has been defeated.
เดี๋ยว คุณบิด น่าจะเอาฟิลิปไปนะ โอ้ เยอะเกินไป
An ally has been defeated.
Eat this!
จะส่งใจมา
Shadows!
โอ้กลับก่อนกลับก่อน โอ้ต้องให้เขาวะ ได้ไหม
One day, we will take down those at the top.
An enemy has been defeated.
ไปทันไหมวะไปทันไหมวะ ไอ้แม่เก็บเลย
Darkness. Let it rain!
เฮ้ยเราเอาไปไหนวะ
หวย โอ้โหเหี้ย
ได้ไหมพี่
อื้อหือไม่ทัน
นิดเดียว
กูดาวไม่ทันเมื่อกี้
Bonds created by blood are not easily broken.
An enemy has been defeated.
พี่พิมพ์จะแย่งผม
ยืนค้ำกว่าแทงอีกแล้วเนี่ย
พี่หน้าแบบหน้าจัด
Haste makes waste.
พี่มีมันลากมาแล้ว ได้ชัวร์ หลังเข้าพี่มันโดนหัวผม
อืมมาหากูกันหมดเลย
พี่ไม่เอาดีกว่า
ถอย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 ฟรีฟรี
Are not
โอ้โหเหี้ยฟิกตาม
เอ้ย เอ้ยรอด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 
Are not allowed on the battlefield.
เอนโซ ไม่เข้มเลย
Silenced.
เหมือนมันได้ยินพี่เลยมันบอกว่ามันไม่ค่อยแรง
Are not allowed on the
An ally has been
<laughs>
<laughs> โอ้ยพี่เราแพ้เลนหมดเลยอ่ะ
defeated.
อืม แอตตาไม่แข็งไม่ถึงกับแข็งเนี่ย
Your tower has been destroyed.
เออเอนโซฮีโร่กลางเกมพี่
Cowardice.
เวทมินิต
ปล่อยเขา ไปเขาโค้ขึ้นไป
Silenced.
<laughs> โอ้ยบิ๊กไม่รอดรออีกแล้วรออีกแล้ว
Mistakes are not allowed on the battlefield.
เดี๋ยวต้องปล่อยเช่าแล้วพาที่ห้อยคอ Hayate ตัวนี้ไว้
Created by blood
ตัวนี้เป็นหลวงปู่เข็ม นะครับ
are not easily broken.
ปูขาว
อุ๊ย หลวงปู่เข็ม ก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไปเจอในพุ่มแน่
Haste
ไม่ถึง
makes waste.
โอ้ถึกมาก
สัตติ สัตติสัตติโอ้โหยังไงล่ะเออเกือบไม่ได้มันขาแล้ว
โอ้โหปิดไม่ได้ด้วย เอ้า ความเชื่อใจเป็นเหตุ
ใจมันเอาเว้ย
I'm just getting started.
พี่ได้ได้ไงวะ
จุกจุก จุกคิง
พี่ไม่ควรไปเล่น RV พี่ควรไปเล่น Dead by แล้วจังหวะเนี้ย
กำปัดแล้วนะ
<laughs> กำหมัดแน่น
One day,
มันเป็นไปได้ยังไงกัน
take down those at the top.
อดทนรอเอนโซเกิด
เราจะรอเอนโซกันแล้วพี่ ผมรอพี่อยู่นะ
อืม
ต้องยืมปลาฝั่งตัวเองแล้วอะพี่ไม่ไหวแล้วอะ
เจ็บดิ
พี่วีระไปเติม
อือหือ
ถึง dark แล้ว
มันมาหากูอ้าว
ถึงแล้ว โอ้โห
Created by
มีคนอยู่ไหมอะ
are not
อืมไอ้เหี้ย โอ้แทงแม่งไก่มาก
โอ้คุณได้ปิดกลับด้านทำไมโอ้โหไม่คิดไม่ทัน ไม่ได้เลยว่ะพี่โดนขัดตลอดเลยอะผมเล่นไม่เก่งด้วย
มันยืนให้ไม่ได้อะเอต้า มันโดดไปโดดมาได้เฉย
โอ้โหเวเลส14วะซ่าน
โอ้ยเลยยืนเฉย
อ่ะ กำลังพิมพ์อยู่เนี่ย
I'm just getting started.
เขาบอกให้พี่ออกธนูฟาร์มอ่ะพี่
อืมไม่ใช่พี่
พี่ต้องออกธนูฟาร์มให้เขาเขาจะได้ มีแรงเล่นต่อ
เจอแต่อะไรก็ไม่ เจอแต่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย นี่พรจริงวะเนี่ย
พี่เรากันไว้ก่อนผมว่าผมเล่นได้
รอของ
ถ้าเรารอสุดแล้วเรายังสู้ไม่ได้อยู่ ก็ยอมไม่มีอะไรมากกว่านั้น โอ้ยเขาโดดมาอย่างนี้เลยเหรอ
อืมตายซะโอ้โหไม่มีใครเข้าเลย
โอ้ผมไม่กล้าเข้าจริงพี่เมื่อกี้ผมกล้าจากคุณได้บิดแหละแต่คงไม่มีใครตามผมแน่นอนเลยผมก็เลยแบบ
โอ้ย
ไม่เอาดีกว่า
เดี๋ยวคนต่อ
Day, we will take down those at the top.
ถ้าเอต้าเขาโดดเข้าไปอันติเมื่อกี้ผมน่าจะเอาอยู่
อืม
จะไฟกันอีกแล้วเหรอไม่เอา
ว่าแอตตาไม่ได้เรื่อง
ไม่เอาไม่ไฟไม่ไฟไม่ไฟ
Prudence does not mean cowardice.
แยกย้ายทำหากินก่อน จับได้ก็ ไม่มีสิทธิ์ ไม่มีสิทธิ์รอด อย่าบวกนะ โอเค เพื่อนเอาละ
โอ้ยแวนอะแวนอะโอ้โหเกือบเกือบ เฮ้ยหลังหลัง
พี่ผมไม่ไหวแล้ว
อืม อืม อืม
โอ้โห ถึกจัดตัวอะไรอะพี่ที่ยืนตีโอเอมิลี่ โอ้โห triple kill ใจเต้นตุบตับตุบตับตะรับตุบตุบ
เวเดสกับเอนโซ
เข้าสู่ช่วง เขากำลังมาสอนกันอยู่พี่วันนี้
Haste makes waste.
โอ้ใจยังเต้นไม่หาย น้องประชาชน
ตาเอ๋
รอดก็ไม่ใช่แล้ว
Bonds created by blood.
เอ้ยทีมเราเริ่มลืมตาอ้าปากได้แล้ว
Prudence does not mean cowardice.
พี่ต้องไปกันกลางกับล่างให้ทัน เรียบร้อยล่างแตก พี่ระวังเขาดักพุ่มตรงนั้น
อือทุกคนไม่ทัน
โอ้โห
โอ้ยเลือด
คุณนี่ปิดเกือบหมด
กันป้อมไปทันไหม
เขาจะฟิกเกอร์โอ้โหนิดเดียวผมเป็นวีล่ามเดินเข้ามาตีละ
โอ้ทีเดียว โดนใส่ก็ได้แล้วเนี่ย
<laughs> แค่เดินผ่านเท่านั้นแหละ ไม่ตุ๊บตับลงไป แต่เขาไม่ทำ
โอ้ยเลือดสัตว์ตกหมดหลอด เอ้ยบนบนบน
เออเหมือนกันนะ ไม่ให้หรอก ไม่ให้หรอกไม่ให้หรอกนี่เอากลางไปแทน คีบตายพี่คีบตาย
Makes waste.
แวนแวนแวน
โอ้โหแม่งฟิกต่อ
ได้ได้ได้
สวยพี่สวย
มันหนีด้วย
ได้ต่อพี่ได้ต่อได้ต่อพี่แข็งใจพี่แข็งใจ
มา หากูด้วย ครับเลย
โอ้ยสวยพี่สวย
เป็นโซแทงแล้ว แทงเนี่ย ออกของแทงกันเนี่ย
พี่จะเล่น ลูเมียแล้วออกของแทงไม่ได้นะพี่พี่จะอเนกประสงค์เกินไปเอ้าหู
นี่ไง
อ้าว
Has been defeated.
เขิน
ตะกี้ยังยืนอยู่ข้างกันอยู่เลย เขาเป็นผู้เล่นระดับพระเจ้าไงพี่แต่เราเข้าไม่ถึงสเต็ปการเล่นของเขาเฉย
ยืนในค่าง่ายๆเลย
<laughs> ยืนเท่อยู่หน้าป้อมแล้วก็ตายแบบเท่ๆหน้าป้อมเช่นกัน
Bonds created by blood.
อุ้ยเขาเอาเลยเหรอพี่
มีขู่เฉยๆเอาเลยเหรอ
มากเกินไป มากเกินไปแล้ว พี่มีจะโดดใส่หัวผม โอ้โหโดดสีครึ่งรอด
โอ้โหแม่งเข้ากูก่อนตลอดเลย
โอ้โห มันรู้ไงพี่จุดแข็งของทีมนี้ โอ้ยพยายามเคลียร์ให้แล้ว1 วิเท่านั้น พร้อม เด็ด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 โอเคพี่ป้อมไม่แตกละ
ครับ
สวย ฟรียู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 สวย กลับก่อน
กลางกลางกลางแป๊บนึงกลางแป๊บนึง
ว้าย โอ้โห เลี้ยวแบบ เลี้ยวดริฟ ผมสู้เขาได้แต่ผมปิดเขาไม่ลงจริงว่ะพี่
ยืนทีมเรายืนได้ไม่พอไม่นานพอ
คือผมต้องอาศัยจังหวะที่พี่ตายแล้วเท่านั้นนั่นคือโอกาสของผมละ
skill กันหมดแล้วใช่ไหมจังหวะนั้นอะ
ใช่ พี่อะไรกำลังจะขึ้นมาหาผม
เอ้าลงมาสิ อยู่ไกล
ผมล้อเล่นพี่มันอยู่นู้น <laughs> อย่าบวกกันนะ เพื่อนๆเราจะช่วยไม่ได้ โอ้เอนโซโอเคของชิ้นสุดท้ายของนาย จะเอามันจะเอาสวย พี่ระวังขวาเข้าจะถึงพี่แล้วจะถึงพี่แล้วพี่วิ่ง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 
เอาไว้ แรงชิบหาย
ผมบอกพี่ไม่ทัน โอ้โห
อาจจะขาด
ป้อมบนใกล้กว่าเพื่อน โอเคเชื่อเพื่อนก็ได้ นี่แวนเดินมาตีผมตายได้เลยนะ โกรธอะไรกูบ้างเนี่ย เฮ้ยเย้มันเอากูจนได้จริง ว้ายไม่โดน
เลยไอ้วีล่าแม่งสตันแม่งทีแบบ หลับลืมเลยอะ
โอ้ได้บาแลกมาอันนึง
เคลียร์เจ๊กเลย กงมังกรอุ้ย ตามว่ะ
ตามแมลงวันนี้ เนตรแมลงวัน เร็วแบบว่าไม่มีใครจับตัวได้ ไม่จริง <laughs> โอ้ยหูย ห้อยผายี่ห้ออะไรเนี่ย Hayate หยิบมาดูได้เวลาขายของแล้วเพื่อน
ต้องทิ้งป้อมนี้แล้วล่ะ
เฮ้ยพี่เขามีคนมันอยู่คนเดียวทั้งบน เขากลับมาแล้ว พี่เราต้องยอมให้เขาสะกิดป้อมนี้ทิ้งแล้วล่ะไม่งั้นพี่จะตาย
ถอยถอยถอย
สองตัวนะพี่ตรงนั้นอะ
เฮ้ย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 
เขากำลังกดอันตีรัวๆพี่จะโดนใส่หน้าผม ก็พลาด ก็ได้ป้อมไป
สวย
เฮ้ยเขาไม่ได้ปล่อยมังกร
สวย สวยไปเยอะแล้ว สวย อ้าวกด flicker ทำไม
พี่ตื่นเต้นน่ะพี่ชาย
แต่กดฮิว
อุ้ย
รอดรอดต้องรอดโอ้โหเดี๋ยวไม่รอด เหรอนี่
เฮ้ยพี่รอดอยู่พี่รอดอยู่ พี่รอดอยู่
เหี้ย
สาวออกหมดแล้วพี่นิว
อุ้ย ตามที่เกือบครึ่งหลอด
พี่ทำได้ไงอ่ะ เฮ้ยพี่ก็จะเอาผมอย่างเดียวเลยวะ เอต้ารับให้หน่อยรับให้หน่อยแป๊บเดียวแป๊บเดียว
โดนสตัน จะยิงได้อยู่สตันเนี่ยว่าสับ
โอ้มันจะเอากูแล้วโอ้ย
คอมโบเดียว
โอ้โหสุดยอด กลางเพื่อน ไม่ต้องละ เอต้าโซโล่ มาเลย
กล้าไอ้นี่หรือเปล่า TikTok ปะเนี่ย มันกลับมาจาก TikTok แน่เลย
ใช่เหรอพี่มันมีคอนเทนต์จาก TikTok ด้วยที่ทำให้คนเขา ติดตามได้ขนาดนี้เลย
ใช่
มันไม่มีจังหวะให้หวดเลยพี่ทีมเราแต่ละคนมันเหมือนมันสร้างช่องให้คนกันเองเล่นไม่ได้ทีมเราไม่มีซีซีพี่ใช่มีพี่คนเดียว
พี่ต้องเห็นเอเลนอะ เอเลนแม่ง คนแย่แอบเก่งที่ผาย
คนหรือเย่ ได้ไหมช็อตนี้ ยังไงพี่เอเลน รอบนี้ผมวะพี่
ไกลจะพาย
โอ้โหถ่ายไม่ทัน
อื้อหือวีล่า
อุ้ย
เป้าหมายชัดเจนมาก
อุ้ยเอนโซยื้อยื้อ
คิวแรงจัดเลย
เอนโซยื้อเอนโซยื้อเอนโซยื้อก็ต้องกลับบ้านก็ต้องกลับบ้านก็ต้องกลับบ้านยื้อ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  โอเค <laughs> เขาก็ปิดเราไม่ได้เหมือนกัน
วีล่าถึงแล้ว
เอาละทุกคนจะได้เห็น Hayate ไกอา standard
เปลี่ยนของดีกว่าวะ
ไม่ไหวแล้วพี่วีล่ามัน
มาตัดเลือดทิ้ง จึงตัดเลือดแล้วจังหวะเนี้ย
เดินมันยิ้มแห้งใส่ผมทีผมก็มืดแหละ โอ้ยแล้วเกาะเกิดผมหมดแล้วอะ
ออกไอ้เคียว
I'm just getting
เชียวผมก็ไปแล้วพี่ ผมไม่เหลืออะไรละ
ไม่ใช่เลยเหรอ ไอ้ ลูกหมัดเนี่ย
อ๋อกำมัด
Darkness.
An enemy has been defeated.
หมัดแต่ก็ ฟอตตี้ป่ะไอ้ชุดเกาะอะ
ฟอสเคปอะพี่
เออฟอตเชฟ
To earn a living.
มันฟอตฟอตเหมือนกัน
มันไปด้วยกันได้เด้อพี่ อุ้ยพี่แทงกันหน่อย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 
โอ้โหเชี่ย
โอ้โหไม่ได้มีคนเดียวไม่ได้มีคนเดียวไม่ได้มีคนเดียว
ถอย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 ไม่ไหวไม่ไหว
เล่นมึงไล่จับอีกแล้วนางอินเดีย is calling me มาเลยน้องชาย ไม่น่าเลย
ยาแตก
ไม่น่าโยนเกมเลย ทำการโทรเกมไปที่เรียบร้อย
ตายหรือยัง
ยังมีอีกเฮือกหนึ่งพี่ โอเคพี่ลาก่อนเจออุ้ย อุ้ยพี่เอนโซมีเกิดละ
หายากใจเย็น
เอ้า
อ๋อตัดเลือดเลยละกัน โอ้ปูสติ๊กปูสติ๊กดีกว่า
เขาเอามังกรใหญ่อยู่แน่เลย พี่
Just getting started.
จากที่ผม
โอเค
คาดการเอาไว้
ปรับ
นั่นไงจริงด้วย ถ้าเราซ้อนเขาตอนเนี้ย
เราตาย
<laughs> พี่เดียว โอ้ปลาอะไรเนี่ยโอ้ย
อืมมันรัวกลางโล่
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว
แวนตายโอ้ตายเกิดไอ้เหี้ย
<laughs> พี่
ดูซับเรา14ดู
Prudence does not mean cowardice.
พี่
21ซับที่แท้จริงมันต้อง assist เยอะๆอย่างเงี้ยแล้ว โอ้โหมันอ้อมมาเอาผมจริง โอ้พี่มันเอาผมจริง
ไม่ทันละ
โอ้โห
ไม่ประโยชน์เลย ลงคอมแล้วเนี่ย
ใช่เหรอพี่
ไม่แน่ใจเห็นเลขศูนย์แวบ
ไม่ใช่หรอกพี่คิดไปเอง ไม่มีเสียดาว
ๆรวย เดี๋ยวคอมหนึ่ง
<laughs>
อันดาหมดอายุพอดี
เรียบร้อย โอ้บักกันดาวบูด